ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับกาพบพ้อกันทุกเช้าครับสำหรับเช้านี้กะมีงัว ราคาบ่แพงส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันแล้วก็บริการ เก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ บ่แม่นงัวเสียนะครับพี่น้องครับงัวดีครับเห็นขายถือๆอย่าตกใจว่างัวมีตำหนิครับงัวบ่มีตำหนิครับคมใดตัวใดมีตำหนิพวกผมก็สิบอกไปเลยครับพี่น้องครับ มันจงบ่มีปัญหากันครับพี่น้องครับบ่ว่าหลายใหญ่ห้างสิเว้าหมองขายเลยนะครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน อ่าเอาโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรก แม่บ่สูงหลายเด้อครับแต่ว่า ได้พลังน้ำนมได้หนังหนาได้ดูกหมูแม่สูงร้อยยี่สิบบวกครับ นี่ครับครับได้ ว่าจ่ายลูกรอแล้วครับพี่น้องครับจ่ายลูกเกินโตครับถ้าไม่เห็นกินนมนี่ สิบ่หูจักเลยว่าลูกเล่าครับพี่น้องครับนี่ครับ พ่อเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงสำหรับคนทุนหน่อยครับคมนี่การันตีเลยครับเอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทพ่อครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับเนี่ยเป็นงัวลูกแรกสดๆครับพี่น้องครับ นี่ให้มันชัดๆครับพี่น้องครับ หนังหนาๆเชื่องๆจับใบได้ครับนี่ครับเมืองหนังเลยครับหนังหนาครับ ถือว่าให้ลูกโอเคครับพี่น้องครับ บัดนี้มึงชุดสามตัวชุดนี้ขอขายเป็นชุดครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆตัวแรกก่อนครับ เป็นลูกผสมไทยบีฟอายุแปดเดือน นี่ครับ บ่สูงหลายงัวก็สี่เมตรสิบบวกลบครับพี่น้องครับนี่ครับประมาณนี้ แล้วก็แม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่ร้อยยี่สิบห้าบวก อ่าลูกสาว สีแดงๆอายุสี่เดือน นี่ครับตัวแม่เพิ่น สำหรับชุดสามตัวนี้ เอาไป สองหมื่นหกพันบาทครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับได้งัวตัวเมียสามตัวนะครับสองหมื่นหกพันบาท บัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากยกชุดเนาะ หาโตได้ครับพี่น้องครับหาโต สุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ งัวทั้งหมดหาโตแม่ลูกผู้หนึ่งโคมแม่ลูกเมียหนึ่งโคมแล้วงัวสาวไทยบีบหนึ่งตัวเนี่ย เอาไปในราคาสี่หมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับถ้ายกชุดได้ครับพี่น้องครับเอาไปในราคาสี่หมื่นบาทเพียงๆจัดส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรถ้าท่านใด สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน นี่ครับบัดนี้หันเข้ามา เมืองโคมใหญ่ของทางคอกครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกตัวที่สอง อายุสามเดือนบวก นี่ครับ แม่สูงร้อยสี่สิบบวกแม่โบดครบเครื่อง น้ำลึงดีครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับ สำหรับคมนี้ เอฟ ซี ต่อมาหลายมือขึ้นนี่ครับ ว่ารอดสามหมื่นได้บ่ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมจัดให้ เอฟ ซี เลยครับผมชอบชอบเลยคนโทรมาปรึกษานี่ครับพี่น้องครับบ่ได้ว่ากันครับเอาไปสองหมื่นเก้าพันบาทพ่อครับ นี่ครับหันราคาลงให้เลยครับสองหมื่นเก้าพันบาทงดต่อนะครับ ผู้ใดซื้อบ่ได้ก็บอกผ่านครับราคานี่ครับเฮาแบ่งให้สุดๆแล้วครับ เพราะว่าในเกียรติรุ่นเดียวกัน ไปจากการไปสำรวจมาแล้วก็ ถือว่าเฮาเฮาขายถืออยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียด ผมจัดส่งฟรีให้เขาครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ เมืองชิปให้ครับมักกะจ้องโทรมาก่อนที่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวดีๆเห็นดีน้ำกันกะจ้องคอยซื้อได้ครับพี่น้องครับ กฎกติกาข้างข้อกะเช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดมักอีหลีกะจ้องโทรมา หรือพ่อแม่พี่น้อง สิยกโคมใหญ่ กับหมูโคมหน่อยน้ำกันนะครับงัวทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับฟังบ่ผิดงัวทั้งหมดเจ็ดตัว เอาไป ในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับเจ็ดตัว นี่ครับหันหันลงไห้เลยครับเอาไปในราคาหกหมื่นห้าพันบาทครับงวดเจ็ดตัวครับ สียกสีแยกได้เหมือนได้ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเฮานำครับพี่น้องครับ ขายงัวส่งฟรีบ่มีคอนเทนต์เก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ บ่มีหมงเม็ดครับพี่น้องครับเรา เน้นแบ่งปันครับ คอกเรานี่เน้นแบ่งปัน ตั้งแต่มือแรกที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซื้อไป โดยบ่ต้องกังวลว่า อ่าได้งัวไปราคาตึงบ่ตึงแท้แน่นอนครับเฮาแบ่งให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ